สวัสดีครับ ผมชื่อสุปกาณฑ์ อูปแก้วนะครับรหัสนักศึกษา 5401357 ครับ อยู่คณะดิจิทัลมีเดียสาขาดิจิทัลอาร์ตมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงผลงานส่วนหนึ่งของวิชา Character Design นะครับ ครับวิชานี้เป็น วิชาหนึ่งที่เปิดกว้างให้นักศึกษาได้ใช้ไอเดียในการสร้างสรรค์ตัวละครขึ้นมาใหม่นะครับ ทั้งมีอยู่จริงและไม่มีอยู่จริงครับ อันนี้คือ Character Sheet นะครับ ตัวละครตัวนี้ชื่อกระดานดำนะครับ ก็เป็นตัวละครที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะครับ ก็ ที่ผมใช้กระดานดำเพราะผมอยากจะสื่อให้เห็นแบบอารมณ์ตอนยังเด็กอยู่ในห้องเรียนอย่างนี้ครับ มีชอล์กมี กระดานอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนด้านขวาก็คืออารมณ์ของ character นะครับ ก็อารมณ์แรกก็คืออารมณ์โมโห ส่วนอารมณ์ที่สองคือดีใจนะครับ สาเหตุที่ผมใช้หมูกระต่าย เพราะว่าอยากจะให้สื่อถึง อารมณ์ที่ยังเด็กเด็กที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจหรือเด็กผู้หญิงครับ ก็ สาเหตุที่ใช้ตะขอเหล็กและสมอเรือคืออยากจะสื่อถึง เป็นเด็กที่ขี้ขโมยในตอนเด็กครับ ส่วน reference ก็ มีกระดานดำนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้เมื่อกี้คือ สื่อถึงตอนเด็ก ที่อยู่ในห้องเรียนอะไรนี้ครับมีชอล์กมีกระดาน แล้วก็มีไอโฟนครับ คือโจทย์ครั้งนี้คือให้ใช้สิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันของมนุษย์เองครับ ขอบคุณครับจบการนำเสนอ